สวัสดีครับ ผมนายศรัณย์ ผ่านภพนะครับ วันนี้จะมา present เรื่องการพัฒนานวัตกรรมและการสืบค้นหาข้อมูล งานวิจัยและทรัพย์สินทางปัญญานะครับ ก็หัวข้อใหญ่จะมี 4 หัวข้อดังนี้นะครับ มีงานวิจัยและบทความวิชาการ มีทรัพย์สินทางปัญญา มีผลิตภัณฑ์ด้านแบตเตอรี่หรือยานยนต์ไฟฟ้า แล้วก็สุดท้ายเป็นองค์กรที่เกี่ยวข้องครับ อันแรกนะครับเป็นงานวิจัยและบทความวิชาการนะครับ จากการค้นหาจากฐานข้อมูล TCI นะครับ ชื่อบทความคือวิธีการจัดการแบตเตอรี่เสื่อมสภาพ สำหรับยานยนต์ไฟฟ้านะครับ ผู้แต่งทอบริลักษ์แหล่งที่มาคือไทโจครับ ประเด็นสำคัญนะครับ บทความนี้นำเสนอเกี่ยวกับแนวทางการจัดการแบตเตอรี่ที่หมดอายุ การใช้งานจากยานยนต์ไฟฟ้า โดยเน้นถึงความสำคัญของการรีไซเคิลและการนำกลับมาใช้ใหม่เพื่อป้องกันปัญหาสิ่งแวดล้อมที่อาจเกิดขึ้น จากการทิ้งแบตเตอรี่โดยไม่ผ่านกระบวนการที่เหมาะสมครับผม ครับต่อมาเป็นงานวิจัยและบทความวิชาการระดับนานาชาตินะครับ ครับชื่อบทความเป็นการวิเคราะห์ปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อแนวทางการพัฒนารถยนต์ไฟฟ้า ด้วยวิธีการตัดสินใจเชิงลำดับ ชั้นแบบฟัซซี่นะครับ ชื่อผู้แต่งไม่ระบุนะครับ แหล่งที่มาก็คือการประชุมวิชาการวิศวกรรมโยธาแห่งชาติครั้งที่ 28 นะครับ ประเด็นสำคัญของบทความนี้ก็จะพูด เกี่ยวกับการวิเคราะห์ปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อการพัฒนารถยนต์ไฟฟ้านะครับ โดยใช้วิธีการตัดสินใจเชิงลำดับชั้นแบบฟัซซี่ เพื่อช่วยในการตัดสินใจและวางแผนการพัฒนายานยนต์ไฟฟ้าในอนาคตนะครับ อันนี้ก็คือ flowchart หรือว่าโครงสร้าง การคัดเลือกรถยนต์ไฟฟ้านะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ที่เขาประชุม ต่อมาเป็นทรัพย์สินทางปัญญานะครับ ทรัพย์สินทางปัญญาที่จดทะเบียนในประเทศไทยนะครับ ก็จะมี การออกแบบและพัฒนายานยนต์ไฟฟ้าต้นแบบนะครับ เจ้าของสิทธิ์เป็นนายสมชายวิศวกรครับ เนื้อหาสำคัญก็คือสิทธิบัตรนี้เกี่ยวกับการออกแบบและพัฒนายานยนต์ไฟฟ้าต้นแบบ โดยใช้โปรแกรม SolidWorks เพื่อสร้างแบบจำลองสามมิติและทดสอบสมรรถนะของยานยนต์ไฟฟ้า ที่พัฒนาขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็น ทรัพย์สินทางปัญญาที่จดทะเบียนในต่างประเทศนะครับ ชื่อสิทธิบัตรก็คือการปฏิวัติส่วนประกอบของยานยนต์ไฟฟ้า เปิดตัวเทคโนโลยีสิทธิบัตรสำหรับการย่อขนาดและการลดน้ำหนัก ด้วยการขึ้นรูปแบบผสมผสานระหว่างโลหะและเรซินนะครับ เจ้าของสิทธิ์นะครับก็คือบริษัท นากาเสะร่วมกับ Eject Co.Ltd นะครับ เนื้อหาสำคัญนะครับ เทคโนโลยีสิทธิบัตรนี้มุ่งเน้นการย่อขนาดและลดน้ำหนักของส่วนประกอบยานยนต์ไฟฟ้า โดยใช้การขึ้นรูปแบบผสมผสานระหว่างโลหะและเรซิน ซึ่งช่วยเพิ่มระยะการขับขี่ของยานยนต์ไฟฟ้านะครับ นอกจากนี้บริษัท BYD ยังมีสิทธิ์ จำนวนมากที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีแบตเตอรี่ ซึ่งบริษัทได้พัฒนาเทคโนโลยีดังกล่าวขึ้นมาเอง ต่อมานะครับเป็นผลิตภัณฑ์ด้านแบตเตอรี่หรือยานยนต์ไฟฟ้านะครับ ผลิตภัณฑ์จากประเทศไทยนะครับก็จะเป็นรถไฟฟ้า IMU Shuttle EV ครับ ผู้ผลิตมาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามครับ รายละเอียดก็คือรถไฟฟ้าต้นแบบที่ใช้พลังงานจากแบตเตอรี่ร่วมกับพลังงานแสงอาทิตย์ ถูกออกแบบและพัฒนาเพื่อใช้เป็นยานพาหนะ ภายในมหาวิทยาลัย มีการทดสอบสมรรถนะและประสิทธิภาพการใช้งานครับผม อันนี้ก็คือรูปโครงสร้างของรถไฟฟ้า IMU Shuttle EV นะครับ จะเป็นโครงสร้างโดยคร่าวๆนะครับผม ต่อมาเป็นผลิตภัณฑ์จากต่างประเทศนะครับ ชื่อผลิตภัณฑ์ก็คือ BYD Atto 3 นะครับ ผู้ผลิตก็คือ BYD Auto ครับ รายละเอียดก็คือเป็นรถยนต์ไฟฟ้าประเภท SUV ขนาดกลางที่ออกแบบมาเพื่อใช้งานในชีวิตประจำวัน มีความสมดุลระหว่างสมรรถนะและความสะดวกสบายในประเทศไทย มีจำหน่าย 2 รุ่นก็คือ Standard Range และ Extended Range โดยมีค่าราคาเริ่มต้นที่ 199,900 บาทครับ นอกจากนี้ BYD ยังเป็นผู้ผลิตแบตเตอรี่รายใหญ่ โดยมีเทคโนโลยี Blade Battery ที่มีความปลอดภัยและประสิทธิภาพสูงครับผม อันนี้ก็คือรูปภาพของ BYD Atto 3 ครับ ต่อมาก็คือองค์กรที่เกี่ยวข้องนะครับ หน่วยงานในประเทศไทยก็คือสถาบันยานยนต์ Thailand Automotive Institute รายละเอียดก็คือสถาบันยานยนต์เป็นองค์กรที่มีบทบาทในการส่งเสริมและพัฒนาอุตสาหกรรมยานยนต์ของประเทศไทย โดยมีการวิจัยที่พัฒนาเกี่ยวข้องกับยานยนต์ไฟฟ้า รวมถึงการจัดการแบตเตอรี่ที่หมดอายุการใช้งานครับผม ต่อมาก็คือหน่วยงานในต่างประเทศนะครับ ก็คือหน่วยงาน Joint Office of Energy and Transportation นะครับ รายละเอียดก็คือก่อตั้งขึ้นเพื่อประสานงานระหว่างกระทรวงพลังงานและกระทรวงคมนาคมของสหรัฐ โดยมีเป้าหมายในการสนับสนุนและเร่งรัดการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานสำหรับยานยนต์ไฟฟ้าในปี 2024 หน่วยงานนี้ได้ประกาศงบประมาณ 46 ล้านดอลลาร์สหรัฐผ่านโครงการ Ride and Drive Electric เพื่อเสริมสร้างรากฐานอุตสาหกรรมการชาร์จยานยนต์ไฟฟ้า โดยเฉพาะการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ เพื่อสร้างเครือข่ายสถานีชาร์จที่สะดวกสบาย ราคาย่อมเยา และเชื่อถือได้ครับผม ครับ วันนี้นายศรัณย์ ผ่านภพก็ขอจบการเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ